สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปดรางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หกห้าหกห้ารางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เจ็ดสี่เจ็ดสี่รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สามเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย เฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะฝากไว้ในด้วยจ้ะซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยพิเศษสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า